ชี้ช่องโอกาส สุขภาพองค์รวม แนวคิดการดูแลสุขภาพองค์รวมของไทยต่อยอดเป็นธุรกิจอะไรได้บ้าง ภูมิปัญญาไทยบวกการรักษาคุณค่าดั้งเดิม ยาหอมหมอหวาน ยาหอมตำรับโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าของหมอหวาน ยังคงใส่ความพิถีพิถัน ทั้งตำรับยา กระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม และบรรจุภัณฑ์ระดับพรีเมียม ที่ช่วยรักษามูลค่าและคุณค่าแบบไทย อย่างไม่ตกยุคตกสมัย ภูมิปัญญาไทย บวกการจัดการองค์ความรู้ การนำแนวทางแพทย์แผนไทยประยุกต์ มาจัดอยู่ในหลักสูตรระดับมหาวิทยาลัย เพื่อช่วยกระจายความรู้สู่โรงพยาบาลต่างๆ และเป็นทางเลือกในการรักษาให้กับผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ภูมิปัญญาไทย บวกการออกแบบให้ร่วมสมัย ยาดมเดอะกอริลลา จากนักแสดงชื่อดังน็อตวรฤทธิ์ ที่สกัดจากพริกของไทย บรรจุอยู่ในเจลใส พร้อมดีไซน์ให้ใช้งานง่าย ช่วยเปลี่ยนภาพของยาดมยาหม่อง ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าหยิบใช้ของคนยุคใหม่ ภูมิปัญญาไทย บวกทักษะใหม่ พริกชาญ พรมนวดเท้าที่พัฒนาการถักทอเส้นใยแบบเดิม ไปสู่การถักทอรูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างปอและก้อนหินเข้าด้วยกัน เป็นพรมที่ช่วยกดเท้าเพื่อรักษาสุขภาพ และฟื้นฟูร่างกายให้ปกติ ภูมิปัญญาไทยบวกเทคโนโลยี แอปพลิเคชันบ้านบ้านไทยเฮิร์บ แอปที่รวบรวมข้อมูลและแนะนำสมุนไพรไทย ที่ช่วยรักษาอาการของแต่ละบุคคล เพียงแค่กรอกข้อมูลของอาการที่เกิดขึ้นลงไป ภูมิปัญญาไทย บวกวิถีชีวิตร่วมสมัย เชตวันรีทรีตรีสอร์ท รีสอร์ทสุขภาพวิถีไทย ที่รวมศาสตร์การนวดตำรับวัดโพธิ์เข้ากับศาสตร์การดูแลสุขภาพแขนงต่างๆ เพื่อการบำบัด ฟื้นฟู หรือเพิ่มความงามและการผ่อนคลาย ซึ่งตรงกับเทรนด์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในปัจจุบัน ภูมิปัญญาไทยบวกการเติบโตอย่างยั่งยืน โครงการตำบลจัดการสุขภาพดี วิสาหกิจชุมชนยั่งยืน เป็นการรวมกลุ่มกัน โดยนำแนวคิดภูมิปัญญาไทย มาใช้ดูแลสุขภาพคนในชุมชน พร้อมจัดทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ช่วยสร้างรายได้ เพื่อให้คนในชุมชนหันมาพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน ธุรกิจการรักษาแบบองค์รวมกำลังเข้ามาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันที่เริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพในทุกๆกิจกรรมของชีวิต เป็นโอกาสที่เปิดกว้างอย่างมากให้กับภูมิปัญญาของคนไทย คุณเห็นโอกาสอะไรไหมครับ?